สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกก้อนเมฆนะครับ ด้านบนหัวของหลวงพ่อเจริญและหลวงพ่อแดงจะมีคล้ายๆก้อนเมฆนะครับ เอียงดูนะ แล้วก็ตรงจุดแยกคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะจดจำตรงคำว่าหลวงพ่อเจริญนะครับ ตรงหอหีบนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคำว่าหลวงพ่อเจริญนะครับ ไม่เหมือนกับพิธีบทลั่นนะครับ ต่างกันนะ จุดพิจารณาคร่าวๆสำหรับผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ไม่ให้ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับ และดูความเรียบตึงของเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะ ใบหน้าหลวงพ่อแดงนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะถ้าไล่ดูความเรียบตึงของพื้นหลังเหรียญนะ แม่พิมพ์ของเหรียญก้อนเมฆนะครับ เป็นตัวหนังสือไหลๆนะครับ มาชนขอบแบบนี้นะ ตรงคำว่าหลวงพ่อแดงนะครับ พื้นหลังหลวงพ่อเรียบตึงนะครับ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้านะ ผมสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ หูจะกลมเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงแทบจะทุกรุ่นเลยนะ ส่วนใหญ่หูจะกลมเป็นธรรมชาตินะครับ ดูเจาะเล็กๆแบบนี้นะครับ ใช้พิจารณาเกแท้ได้นะ ดูตรงคอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมก็จะสังเกตความเรียบตึงของเหรียญนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของแม่พิมพ์นะ ฟอนต์อักขระยันต์นะครับ จะมีความมีมิติเป็นประมาณนี้นะ ดูพื้นเหรียญให้เรียบตึงนะครับ อักขระตัวยันต์นะครับ มีมิติมากๆนะครับ เอียงดูนะ ยันตึงนะครับ พื้นหลังเหรียญเรียบๆตึงๆประมาณนี้นะครับ ลักษณะยันโดยรวมมีมิติมากๆนะครับ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ ผมสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะ พื้นหลังจะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ ตรงบริเวณหูนะ แล้วก็มีการเจาะที่มีคลิปปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยจิกไม่มีรอยถอดนะ ประมาณนี้นะครับ ตรงคอเหรียญจะมีร่องลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญไปขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวตัดเหรียญประมาณปี 2512 นะครับ เป็นบ้างๆลักษณะประมาณนี้นะ มีฉีกขาดปลายนะครับ ตรงใต้คำว่าหลวงพ่อเจริญนะ มีฟันตัดลักษณะประมาณนี้นะครับ จดจำโดยรวมคร่าวๆก็ได้นะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีร่องฟันนะครับ ตรงบริเวณประมาณ 11 นาฬิกานะครับพลิกขึ้นมานะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีฉีกขาดนะ แล้วอีกจุดหนึ่งของเหรียญบล็อกนี้นะครับ ก้อนเมฆนะ บริเวณสันขอบเหรียญนะ จะมีลักษณะเป็นบ้างๆนะครับ ตรงขอบเนี่ย ขอบตัดเหรียญบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยนะ แล้วก็ไปดูที่ตัวตัดเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ฟันตัดโดยรวมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ เป็นพิมพ์ก้อนเมฆนะ ราคาณปัจจุบันนะครับ ตอนที่ลงคลิปนะอยู่หลักพันต้นนะครับ สวยๆนะ ราคาค่อนข้างที่จะ drop ลงมาจากเมื่อก่อนนะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆจริงๆนะครับ ก็ยังยินดีดันราคาให้สูงนะครับสำหรับหลวงพ่อแดงนะ มีพี่หลายท่านนะครับ ส่งมานะเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่จะเป็นหน้าที่ผิดเพี้ยนนะครับ พิมพ์ใบหน้าของหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญเนี่ยสำคัญนะครับ ต้องเป็นใบหน้าแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใบหน้าโยโย่หรือใบหน้าผิดเพี้ยนนะครับ ให้พึงระวังนะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีราคาเล่นหานะ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ ก็ผมได้ทำช่องนะครับ แนะนำราคาพระเครื่องนะครับ รุ่นที่เล่นหานะครับ แล้วผมเองยินดีรับเช่านะทำช่องไว้ที่ YouTube TikTok Facebook นะครับ ชื่อช่องเต้บางบัวทองนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะ ก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับเผื่อค้นเจอพระตามบ้านนะครับ อาจมีราคานะ ลองรวมๆส่งมาชมได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ ผมเต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ